โอเค อ่ะกำลังนั่งทานข้าวนะคะ ตอนนี้นะนั่งที่ สวนสาธารณะคุณตรงนี้คนเยอะเลยอ่ะ แต่ตรงนู้นเขาเขียน Swiss Life Bahnhof มันน่าจะเป็นสถานที่สำหรับให้คน มานั่งทานอาหารกัน ตรงนี้โกลบัสคืออะไรเราก็ไม่รู้นะ โอ้ น้องโทร ถ่าย ถ่ายถนน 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 ถ่ายถนน
นี่ชุมทางรถแทรมรถแทรมก็คือรถราง รถรางก็คือรถ รถไฟ ไฟฟ้า แต่ที่นี่เขาไม่มียกระดับ เขาจะมีบนพื้นอย่างเดียว
<laughs> มองจะให้รถชนก็แล้ว
เอาไปเดินไปนู้นเลยกลับเลยนี่
ไหนอะ
นั่นแหละเดินกลับเลยแล้วตามตามตาม
ได้ไปรถนี่ไหมอะ
เออไปไป
ไปดูนู่นไหมอะ เอส เอ็ม อะ
แมว ไปเลยกลับบ้านเลย
อ่ะไป อ้าวนี่เขามีเสียงไอ้อย่างนี้เพราะอะไรอ่ะ สลับกันไงคุณ เมื่อกี้เพื่อว่าจะเอา แทรมด้วย อยู่ในจอด้วยไงอันนี้กลางเมืองเลยนะคุณ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ Bahnhof เขาอ่าน street หรือ street ไม่รู้อ่ะแต่เรารู้ว่ามันเป็น street อ่ะ Bahnhof Street เนี่ย เนี่ยเราซื้อวันเนี้ย วันสุดท้าย เอ่อ ยี่สิบเจ็ดเหรียญ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะใช้ให้คุ้มไง ตก คนละ พันหนึ่ง อ่ะตอนนี้ก็ดูอันนี้อีกแล้ว ต้องดู อะอะไรนะเวลา ที่รถมาอ้าวนี่คุณดูนี่ที่เขากวาดผง เขากวาดขยะ ปัด ปัดขยะ ทำความสะอาด ถนนแต่มันเก็บเข้าไปนะคุณมันไม่ได้ทำให้ฝุ่นรกนะ มันเก็บเข้าในตัวมันเลยอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ
ทำให้หายตัวแล้วก็ดูด
เออใช่ อันนี้เราจะต้องขึ้นสายเก้ากลับใช่ป่ะคุณลม สายเก้ากลับบ้านเรา ถนนเนี่ยค่อยมีคนหน่อยไงถนนอื่นก็คนไม่ค่อยมีหรอกคุณเอ้ย
นี่เป็นชุมทางของ
ชุมทางของรถ
ชุมทางของรถ
ของแทมเนี่ยเหรอ
ได้ของไม่ของรถไฟทั้งหมดของรถเมล์รถอะไร
อ๋อ อ๋อ Bahnhof State เอส บี
เป็นสถานีใหญ่
เป็นสถานีใหญ่ของของตรงเนี้ยเหรอเออคนเลยเยอะอะเนาะ
แล้วก็มีที่สนามบินแต่ที่เนี่ยที่ใหญ่
เหรอ อ๋อ นี่นะเขาจะมีธงของ สวิตตลอดเลยอะ แล้วที่นี่คนก็ชอบหลุยส์วิตตองนะ เห็นจะเป็นคนที่แบบแต่งตัวธรรมดา ก็สะพายหลุยส์วิตตองอะไม่เง แฮมเมดไม่เห็นค่อยเห็นเลยหรือเราไม่รู้จักก็ไม่รู้นะ แต่ว่าอย่างอื่นก็มีน้อยอะ เออ แต่คนที่นี่เขาดื่ม อะไรนะเบียร์กับไวน์อ่ะคุณคุณดูสิคนสูงอายุอ่ะ นู่นน่ะเดินจูงกันสองคนน่ะดิฉันน่ะอยากสูงอายุแล้วเดินจูงกันอย่างนี้มั่ง
แบบเนี้ยย่านเนี้ยเป็นย่านของ แบรนด์เนมทั้งหมด
เออนั่นนะที่คุณลมพาไปดูแบรนด์เนมแม่งยังไม่เห็นเลยอ่ะ
นี่แหละแบรนด์เนมทั้งนั้นที่เราเปิดเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่า ไม่ไม่พาดูหน่อยสิว่าตรงไหนที่เป็นหลุยส์วิตตองตรงไหนเป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราเดินไม่หมดไง
ก็ใช่สิก็พาเดินให้หมดเพราะว่าไงไงอ่ะมาแล้วไงยังไม่เห็นเลยอ่ะแต่ว่าเห็น
เนี่ยทั้งเส้นนี้ทั้งเส้นหนึ่งเนี่ยสองเส้นเนี้ยทั้งสองฝั่งถนนเนี่ย
ไม่ก็พาไปดูหน่อยสิว่าเอออันไหนที่สองเส้นน่ะรู้แล้วแต่ยังไม่เห็นร้านเลยไง จะพาไปดูหลุยส์วิตตอง อย่างเงี้ยอยากดูแต่ว่า เอส เอ็ม อ่ะผ้าน่ะของสวีเดนอ่ะเห็นแล้ว
เนี่ยของเนี่ยของเขาทั้งนั้นแหละเข้าไปข้างในนี่ก็มี
ไม่อะเราไปเดินดูกันก่อนไหมเพราะว่าถึงยังไงอะถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้เราเข้ามิวนิกได้เราก็ไม่ได้มาเดินตรงนี้อยู่แล้วไง หรือว่าคุณลมง่วงนอน
ง่วงนอนแล้ว
อ่ะอย่างนั้นกลับบ้านแล้วก็ถ้าเรามิวนิกแล้ววันหลังเรากลับมาที่นี่เพื่อมาขึ้นเครื่องที่นี่เราก็มาแวะอีกทีหนึ่งโอเค
ขึ้นเครื่องบิน
อ่ะแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆห้านาทีแล้วเอาถ่ายคนคนนี้หน่อยดี โอ้สองนิ้ว <laughs> สามนิ้วห้านิ้วฉันรักเธอ <laughs> ฉันรักเล่นๆ <laughs> เออโอเคอ่ะแค่นี้นะคะ